ดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ไลน์เรนเจอร์ นะครับ ด่านที่ 216 นะครับ ซึ่งมันเป็นด่านบอสครับ และตัวที่ใช้ครับ นี้เป็นเบลล่าเจ้าแฟชั่นนะครับ แค่เปลี่ยนรูปภาพครับ บาวนาค่าครับ เทพประยุทธ์ครับ อินเดียนนะครับ แล้วก็หมวกแดงนะครับ ซึ่งที่ผมแนะนำนะครับ ให้เอาตัวชนไปครับ 2 ตัวครับ นี่ตัวชนนะครับ และเอาตัวสเปซไป3ตัวครับ ซึ่งเทพประยุทธ์นะครับ เป็นได้ทั้งตัวชนและตัวยิงนะครับ นั้นเราไปลุยกันเลยครับ ด่านนี้แมปยาวนะครับ มาลุยกันเลยครับ ด่าน116 216ครับ กดต่อกดเริ่มเลยครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ให้ส่งเจ้าแฟชั่นไปก่อนนะครับ มันก็ตัวยิงไปครับ แล้วก็สลับกับการอัพแร่นะครับ ซึ่งบอสตัวนี้จะเป็นบอสที่ยิงไกลมาก เฮ้ย ตีไกลนะครับ ตอนนี้ผมกดออโต้แล้วนะครับใครจะอัดป้อมก็ได้นะครับ แต่นี้ผมไปเรื่อยๆนะครับ ดันจนฝ่าเราจะสู้ไม่ได้นะครับ เราค่อยพัดมันหนี พัดมันออกไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ มันเริ่มมาเข้าฐานแล้วนะครับ กดพายุไปเลยครับ และกดน้ำแข็งครับ เดี๋ยวบอสมันฆ่าเรานะครับ เพราะบอสมันตีไกลอะ ก็ขออภัยด้วยนะครับที่แหลกนะครับ โอ้โห ไม่ต้องกลัวนะครับ บอสตายก็ ง่ายแล้วครับ เพราะบอสมันเป็นตัว ที่ตีไกลนะ นี่ครับ ดันไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ มันเริ่มไม่ไหวแล้วครับ กดโล่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะดันเราขึ้นนะ แล้วก็ชนะครับ นี่ครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ได้เงินนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากให้ผมสอน พวกทำหายตัวแล้วก็เปลี่ยนรูปนะครับ สามารถเม้นไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วเดี๋ยวผม ทำคลิปสอนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ และ ฝากกด ติดตามกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบายอีกหนึ่งรอบครับ